ค่ะที่นี่วังอาค่ะ เราหยุดการไหลเข้าออกของน้ำแล้วนะ ตอนนี้ 9:30 นะคะ ของวันที่ 9 กันยายน 2567 ค่ะ เช้านี้เรามาให้อาหารสายนะคะ กุ้งก็มีว่ายไปว่ายมาสวนทางกันนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับล่องเยอะแยะนะคะเช้านี้เราลดอาหารจาก 4 เป็น 3 นะคะ เพื่อดูการกินของมันว่าตอนบ่ายจะล่องไหมเพราะว่าเราเพิ่งทำอาหาร
วันที่ 7อ่ะ
ในบ่ออนุบาลให้นะคะ แล้วก็เริ่มมีเคยเราก็จะดูว่าปริมาณอาหารในตอนเช้า 3 ถุงเพียงพอสำหรับเขาหรือไม่ อันนี้เราปักไม้เป็นสัญลักษณ์ของ 2 บล็อกที่ระดับน้ำณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาดูว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ดูบ่อข้างๆหน่อยนะคะ ตอนนี้บ่อข้างๆก็ประมาณ 5-6 ค่ำมั้งคะ 6 ค่ำน่าจะได้ ก็ยังมีการเติมน้ำเช้าน้ำเย็นอยู่นะคะ ตอนนี้น้ำก็เยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ หลังจากให้อาหารไปนะคะ กุ้งที่ว่ายไปว่ายมาก็หายไปเกลี้ยงเลยค่ะ ไปวุ่นวายกับการจับอาหารกินแทน
นี่มันกลางคืนนะ2บล็อกวิ่งมาถึงโรงงานที่1 2 3 4
น้ำไม่ใสไม่มีสาหร่าย เฮ้ย มาสำรวจรูรั่วนะคะ ที่กับพอดีระดับน้ำมันสูงทั้งสองวังก็เลยไม่สามารถเห็นอะไรได้ค่ะ หลังจากขับเรือกลับมานะคะ ก็มีสาหร่ายเหนียวๆติดอยู่ที่หางเรือนะคะ อันนี้เคยที่ตักได้จากนอกกระชังนะคะ ในบ่อเรามีอาหาร